และขอต้อนรับทุกท่านที่ติดตาม Voice of America เข้าสู่รายการข่าวสดสายตรงจาก VOA Thai ที่ทั้งภาพและเสียงจากกรุงวอชิงตัน
ประจำวันอังคารที่ 18 กุมภาพันธ์ 2568 ตามเวลาประเทศไทยนะคะ
และวันนี้อยู่กับผมนพรัชเฉลิมมงคล
และดิฉันนิติการกำลังวันร่วมกันนำเสนอรายการค่ะ
สำหรับหัวข้อข่าวที่น่าสนใจในวันนี้นะครับ ฝรั่งเศสเรียกประชุมฉุกเฉินผู้นำยุโรปหารือประเด็นสงครามยูเครนรัสเซีย
รัฐบาลทรัมป์กลับลำคำสั่งไล่ออกเจ้าหน้าที่โครงการอาวุธนิวเคลียร์
ส่วนจีนก็เร่งพัฒนาความสัมพันธ์กับ EU ที่อยู่ในภาวะตึงเครียดกับสหรัฐ
ลมหมุนขั้วโลกพายุหิมะและน้ำท่วมใหญ่ถล่มหลายรัฐทั่วอเมริกา
ในส่วนของเสริมข่าววันนี้นะครับ
นโยบายผู้อพยพทรัมป์กระทบอุตสาหกรรมการเกษตรในแคลิฟอร์เนีย
ในส่วนของช่วงท้ายรายการในวันนี้
นิทรรศการสุดล้ำ NASA ย่อยข้อมูลโลกยิงขึ้นจอยักษ์
ติดตามทั้งหมดนี้และประเด็นอื่นๆได้ในข่าวสดสายตรงจาก VOA Thai กรุงวอชิงตันครับ มาเริ่มประเด็นแรกในวันนี้เป็นเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับที่หลายประเทศกำลังมีการหารือกันอยู่นะครับ ครับขณะเดียวกันรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐมาโค รูบิโอเดินทางถึงซาอุดีอาระเบียในวันจันทร์เพื่อร่วมประชุมหารือกับผู้แทนของรัสเซียกรณีการยุติสงครามในยูเครนครับ ทางการรัสเซียระบุว่ารัฐมนตรีต่างประเทศเซอร์เกย์ลาฟรอฟและที่ปรึกษาด้านการต่างประเทศยูริอูชาคอฟจะเข้าร่วมการประชุมนี้ที่จะมีขึ้นในวันอังคาร ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินได้โทรศัพท์หารือกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเรื่องการเริ่มกระบวนการเจรจาสันติภาพทันทีนะครับ แต่รัฐมนตรีรูบิโอกล่าวในรายการ Face the Nation ของสถานีโทรทัศน์ CBS ในวันอาทิตย์ว่ากระบวนการสร้างสันติภาพนั้นไม่ได้เกิดจากการประชุมเพียงครั้งเดียวและบอกด้วยว่าเราจะได้เห็นกันในช่วงไม่กี่วันหรือไม่กี่สัปดาห์จากนี้ว่าวลาดิเมียร์ปูตินมีความสนใจในการเจรจายุติสงครามในยูเครนในแนวทางที่ยั่งยืนและยุติธรรมหรือไม่ รูบิโอกล่าวด้วยว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นที่ซาอุดีอาระเบียในสัปดาห์นี้เมื่อการเจรจาที่แท้จริงเริ่มต้นขึ้นยูเครนจะต้องมีส่วนร่วมด้วย ทางด้านรัฐบาลกรุงเคียฟก็ได้ส่งผู้แทนไปยังซาอุดิอาระเบียเพื่อเตรียมการล่วงหน้าสำหรับการเยือนของประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ที่จะเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับ โดยในการให้สัมภาษณ์ต่อรายการ Meet the Press ของสถานีโทรทัศน์ NBC ที่ออกอากาศเมื่อวันอาทิตย์เซเลนสกี้กล่าวว่า เราจะไม่ยอมรับการตัดสินใจใดๆระหว่างสหรัฐกับรัสเซียในเรื่องที่เกี่ยวกับยูเครนสงครามในยูเครนเกิดขึ้นกับเราและชาวยูเครนที่เป็นฝ่ายสูญเสียครับคุณนิติการ
กลับมาที่ประเด็นในสหรัฐกันบ้างนะคะ รัฐบาลประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์มีคำสั่งระงับการปลดเจ้าหน้าที่รัฐหลายร้อยคนที่ทำงานให้กับโครงการด้านอาวุธนิวเคลียร์ของอเมริกาค่ะ เจ้าหน้าที่สหรัฐ3คนซึ่งไม่เปิดเผยชื่อกล่าวกับสำนักข่าว AP เมื่อวันพฤหัสบดีที่แล้วลูกจ้าง 350 คนของสำนักงานความมั่นคงทางนิวเคลียร์แห่งชาติหรือ NNSA ได้รับคำสั่งให้หยุดทำงานทันทีโดยบางคนนั้นไม่สามารถเข้าอีเมลของที่ทำงานได้ก่อนที่จะรู้ตัวว่าถูกไล่ออกนะคะ AP ระบุว่าหนึ่งในสำนักงานที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดคือโรงงาน Pantex ใกล้กับเมืองอามาริโลรัฐเท็กซัสซึ่งถูกปรับลดพนักงานถึง 30% ในส่วนการประกอบหัวรบนิวเคลียร์ที่ถือเป็นงานสำคัญที่สุดส่วนหนึ่งของโครงการอาวุธนิวเคลียร์ที่เป็นงานต้องผ่านการตรวจสอบประวัติด้านความปลอดภัยขั้นสูงสุดนะคะการตัดพนักงานดังกล่าวถือเป็นส่วนหนึ่งของเป้าหมายของโดจที่นำโดยอีลอน มัสก์ซึ่งต้องการลดเจ้าหน้าที่ของกระทรวงพลังงานสหรัฐราว 2,000 คนอย่างไรก็ตาม AP รายงานค่ะว่าในช่วงค่ำคืนวันศุกร์ที่แล้วรักษาการผู้อำนวยการ NNSA เทเรซา โรบินส์ส่งบันทึกยกเลิกการปลดพนักงานดังกล่าวจากหลายร้อยคนให้เหลือเพียง 28 คนและมีผลโดยทันทีนะคะเจ้าหน้าที่ที่ถูกปลดจากตำแหน่งก่อนหน้านี้นอกจากจะทำหน้าที่ในส่วนของการประหยัดพลังงานและการลดผลกระทบของภาวะโลกร้อนแล้วยังมีส่วนที่เกี่ยวข้องกับพลังงานนิวเคลียร์ค่ะแม้จะไม่ใช่โครงการอาวุธนิวเคลียร์โดยตรงซึ่งรวมถึงการจัดการขยะกัมมันตรังสี ปริมาณมหาศาลและการควบคุมไม่ให้เกิดการรั่วไหลหรือปนเปื้อนในสิ่งแวดล้อมของชุมชนในบริเวณดังกล่าวพนักงานที่ได้รับผลกระทบนั้นรวมถึงที่สำนักงาน Savannah River National Laboratory ในเมืองแจ็กสันรัฐเซาท์แคโรไลนาและ Hanford Nuclear Site ในรัฐวอชิงตันที่ตั้งของถังเก็บกากนิวเคลียร์ขนาดความสูง 177 ชั้นและที่ Oak Ridge Reservation ในรัฐเทนเนสซีซึ่งเคยเป็นสถานที่ปฏิบัติงานของโครงการผลิตระเบิดปรมาณูภายใต้โปรเจกต์แมนฮัตตันด้วยค่ะ
ครับมาต่อกันที่ประเด็นที่เกี่ยวกับจีนบ้างครับในเวลานี้รัฐบาลกรุงปักกิ่งเดินหน้าเข้าหาประเทศต่างๆในยุโรปเพื่อหวังเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในช่วงที่มีความตึงเครียดระหว่างสหรัฐและประเทศในยุโรปอยู่ครับ ขณะที่เจ้าหน้าที่รัฐบาลสหรัฐและผู้นำยุโรปมีปัญหาปะทะกันในหลายเรื่องตั้งแต่กรณีประชาธิปไตยไปจนถึงสงครามยูเครนและรัสเซียที่เวทีการประชุมด้านความมั่นคงมิวนิก ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาหวังอี้รัฐมนตรีต่างประเทศจีนก็ถือโอกาสนัดประชุมระดับทวิภาคีกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงหลายประเทศของยุโรปเช่นกายากาลัสหัวหน้าฝ่ายนโยบายต่างประเทศสหภาพยุโรปโอลาฟโชลส์นายกรัฐมนตรีเยอรมนีและมาร์ครุเทอร์เลขาธิการองค์การนาโต้ครับ ระหว่างการหารือกับกาลัสในวันเสาร์รัฐมนตรีจีนกล่าวว่าจีนและ EU ไม่ได้มีปัญหาความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์หรือผลประโยชน์ทับซ้อนกันเลยและย้ำว่ากรุงปักกิ่ง สนับสนุนความพยายามทุกอย่างที่จะนำไปสู่สันติภาพและการหนุนยุโรปให้มีบทบาทที่สำคัญในเรื่องเหล่านี้ ขณะเดียวกันฝ่าย EU นั้นสงวนท่าทีของตนในการพูดเรื่องนี้พอควรครับโดยหัวหน้าฝ่ายนโยบายต่างประเทศของสหภาพยุโรปกล่าวว่า EU นั้นพร้อมที่จะเดินหน้าพูดคุยและร่วมมือในเรื่องต่างๆที่ตกลงกันไว้เช่นการค้าเศรษฐกิจและการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศพร้อมเรียกร้องให้กรุงปักกิ่งหยุดส่งออกสินค้าที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ทั้งเชิงพาณิชย์และทางการทหารให้กับรัสเซียที่กรุงมอสโกนำไปใช้ในการทำสงครามกับยูเครนด้วย คำกล่าวของหวังอี้นั้นตรงข้ามกับสิ่งที่เจดีแวนซ์รองประธานาธิบดีสหรัฐเอ่ยปากวิจารณ์ประเทศต่างๆในยุโรปอย่างสิ้นเชิงเพราะแทนที่จะเน้นย้ำเรื่องของภัยคุกคามจากรัสเซียและจีนแวนซ์กล่าวหารัฐบาลยุโรปว่าทำการปิดกั้นเซ็นเซอร์พรรคการเมืองฝ่ายขวาและประสบความล้มเหลวในการควบคุมผู้อพยพเข้าประเทศ นักวิเคราะห์กล่าวว่าความพยายามของจีนที่จะผูกสัมพันธ์กับยุโรปให้แน่นแฟ้นขึ้นนั้นเป็นส่วนหนึ่งของแผนงานของกรุงปักกิ่งเพื่อหาประโยชน์จากความแตกแยกระหว่างกรุงวอชิงตันและพันธมิตรในยุโรปครับ แมทธิว ดูชาเทลผู้อำนวยการโครงการศึกษาระหว่างประเทศของ Institut Montaigne ในฝรั่งเศสบอกกับ VOA ระหว่างการให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ว่าท่าทีของจีนในช่วงนี้คือมุ่งหาประโยชน์จากสิ่งที่หลายฝ่ายมองว่าเป็นความผิดพลาดของรัฐบาลสหรัฐและความตึงเครียดระหว่างสหรัฐและยุโรปได้สร้างโอกาสให้กรุงปักกิ่งในการทำให้นโยบายด้านจีนของพันธมิตรสองฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติกอ่อนแอลง เมื่อพิจารณาคำขู่ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ว่าจะเรียกเก็บภาษีนำเข้าจากยุโรปแล้ว ผู้เชี่ยวชาญหลายคนมองว่าความสัมพันธ์ของสองฝ่ายที่ตึงขึ้นนี้อาจทำให้ยุโรปลดท่าทีอันแข็งกร้าวต่อจีนลงได้ครับ มาเทช ชิมาลซิก ผู้อำนวยการของ Central European Institute of Asian Studies บอกกับ VOA ทางโทรศัพท์ว่า เพราะว่ายุโรปไม่สามารถทำสงครามทางการค้าพร้อมกันสองทางได้ การที่ EU และรัฐสมาชิก EU จะคงไว้ ซึ่งนโยบายที่วิพากษ์วิจารณ์จีนนั้นน่าจะเป็นเรื่องยาก ขณะที่เออร์ซูลาวอนแดร์ไลเอนประธานคณะกรรมาธิการยุโรปที่ผลักดันให้ EU ดำเนินนโยบายต้านอิทธิพลจีนมาตลอด ออกมากล่าวซ้ำๆในช่วงที่ผ่านมาว่าทางกลุ่มนั้นเปิดกว้างเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์กับจีนเสมอครับ
ยังอยู่กันที่เรื่องของจีนนะคะจีนออกมาเรียกร้องให้สหรัฐแก้ไขความผิดพลาดของตนค่ะจากกรณีที่กระทรวงการต่างประเทศในกรุงวอชิงตันถอดข้อความที่มีเนื้อหาว่าจะไม่สนับสนุนการประกาศอิสรภาพของไต้หวันออกจากเว็บไซต์ค่ะ ในการปรับปรุงข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับไต้หวันบนเว็บไซต์กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐเมื่อสัปดาห์ที่แล้วรัฐบาลกรุงวอชิงตันยังคงนำเสนอจุดยืนคัดค้านการเปลี่ยนแปลงใดๆที่กรุงไทเปหรือจีนจะเดินหน้ากระทำการโดยฝ่ายเดียวแม้ว่ากรุงปักกิ่งจะอ้างเสมอมาว่าไต้หวันคือส่วนหนึ่งของจีนแผ่นดินใหญ่แต่ในขณะเดียวกันมีการลบประโยคที่ว่าเราไม่สนับสนุนการประกาศอิสรภาพของไต้หวันออกจากหน้าเว็บนี้และมีการเพิ่มเติมข้อมูลเกี่ยวกับความร่วมมือด้านเทคโนโลยีกับเพนตากอนและโครงการพัฒนาเซมิคอนดักเตอร์ไว้พร้อมระบุว่าสหรัฐจะสนับสนุนไต้หวันในการสมัครสมาชิกองค์การระหว่างประเทศต่างๆหากสามารถทำได้นะคะ กัวเจียคุน โฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนบอกกับผู้สื่อข่าวที่กรุงปักกิ่งว่าการปรับปรุงข้อมูลเกี่ยวกับไต้หวันบนเว็บไซต์ของกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐครั้งล่าสุดนั้นเป็นการก้าวถอยหลังก้าวใหญ่และส่งสารที่ผิดพลาดร้ายแรงไปยังกองกำลังแบ่งแยกดินแดนที่ต้องการประกาศอิสรภาพของไต้หวันโฆษกจีนกล่าวด้วยว่านี่เป็นตัวอย่างอีกข้อของการยึดติดอย่างดื้อดึงต่อนโยบายผิดๆของสหรัฐในการใช้ไต้หวันข่มจีนและเราขอให้ฝั่งสหรัฐทำการแก้ไขความผิดพลาดของตนในทันที โฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐส่งอีเมลตอบคำถามเกี่ยวกับการปรับปรุงข้อมูลดังกล่าวออกมาในช่วงค่ำวันอาทิตย์ตามเวลาในไต้หวันนะคะซึ่งระบุว่าสหรัฐอเมริกายังคงยึดมั่นในนโยบายจีนเดียวของเราและว่าสหรัฐอเมริกายึดมั่นที่จะรักษาไว้ซึ่งสันติภาพและเสถียรภาพในช่องแคบไต้หวันต่อไป ในวันอาทิตย์อีกเช่นกันค่ะหลินเชียหลุงออกมาแสดงความขอบคุณต่อสิ่งที่ระบุว่าเป็นการสนับสนุนและจุดยืนด้านบวกต่อความสัมพันธ์สหรัฐไต้หวันค่ะคุณนพรัตน์
ขอบคุณมากครับคุณนิติการนะครับ ทุกท่านสามารถติดตามและกลับไปอ่านรายงานข่าวทั้งหมดของเราได้ที่เว็บไซต์ voathai.com และอย่าลืม follow เราที่ Facebook Instagram และ X VOA Thai และ subscribe YouTube VOA Thai หรือกลับไปฟังย้อนหลังได้ที่ Spotify VOA Thai นะครับ
Voice of America. VOA.
Washington.
ยังอยู่กันที่เรื่องของนโยบายของสหรัฐนะครับ เพราะว่ามาตรการปราบปรามผู้อพยพเข้าประเทศอย่างผิดกฎหมายขนาดใหญ่ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่เพิ่งรับตำแหน่งผู้นำสหรัฐได้ไม่ถึงเกือบ1เดือนดีเนี่ยนะครับกำลังส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมในอเมริกาที่พึ่งพาแรงงานต่างชาติกันแล้วครับ และคุณนิติการกำลังวันสรุปรายละเอียดของรายงานของผู้สื่อข่าวเจเนียดูโลเกี่ยวกับผลกระทบที่เกิดขึ้นกับภาคการเกษตรสหรัฐในเรื่องนี้มานำเสนอครับ
ค่ะฤดูเก็บเกี่ยวส้มและสตรอเบอรี่กำลังเริ่มต้นขึ้นทางตอนกลางของรัฐแคลิฟอร์เนียนะคะ แต่คนงานในฟาร์มที่ไม่ได้มีเอกสารเข้าสหรัฐอย่างถูกต้องตามกฎหมายกำลังหลีกเลี่ยงการทำงานในภาคการเกษตร หลังการระดมจับกุมผู้อพยพตามแนวนโยบายปราบปรามคนเข้าเมืองที่เข้าเมืองโดยผิดกฎหมายของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ค่ะอเลฮันดราคนงานที่ฟาร์มในรัฐแคลิฟอร์เนียที่ไม่มีเอกสารเข้าเมืองตามกฎหมาย และไม่ขอเปิดเผยตัวตนรวมทั้งนามสกุลของเธอด้วยความกังวลว่าจะถูกขับออกจากประเทศ เล่าให้ VOA ฟังว่าเจ้าหน้าที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองและศุลกากรแห่งสหรัฐหรือ ICE กำลังบุกจับผู้อพยพเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายทั่วเมืองเบเกอร์สฟิลด์เมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ
Ese día fue el día martes cuando empezaron las redadas y el día miércoles, la verdad, no salimos.
อเลฮันดราบอกว่าการบุกค้นเกิดขึ้นเมื่อวันอังคารและในวันพุธเราไม่ออกไปไหนกันเพราะเราหวาดกลัว เราได้ยินและเห็นตลอดทั้งวันว่าหน่วยงานไอซ์กำลังทำงานอย่างกระตือรือร้นมาก พวกเขากระจายไปตามสถานที่หลักๆที่คนงานในฟาร์มต้องเดินทางผ่านไป นั่นคือที่ไร่ส้ม ดังนั้นอีกวันหนึ่งฉันถึงไม่ไปทำงานเพราะกลัวมาก เจ้าหน้าที่สหภาพแรงงานฟาร์มเผยด้วยว่ามีสมาชิกสหภาพอย่างน้อย2รายที่ถูกควบคุมตัวแล้วค่ะ
The farm workers that were deported have been here working for 15, 20 years. They don't even have a parking ticket.
เทเรซา โรเมโอ ประธานสหภาพ United Farm Workers กล่าวว่าคนงานในฟาร์มที่ถูกส่งตัวกลับประเทศทำงานอยู่ที่นี่ มา
They were stopped in the street.
15-20 ปีแล้ว พวก เขาไม่เคยแม้แต่จะได้ใบสั่ง
It's not that they had a warrant.
พวกเขาถูกเรียกให้หยุดรถที่ถนน มันไม่ใช่ว่าเจ้าหน้าที่มีหมายจับใครจำเพาะเจาะจง แต่คนงานเหล่านี้ถูกรถตำรวจนอกเครื่องแบบเรียกหยุดระหว่างทางกลับบ้านระหว่างที่คณะทำงานทรัมป์กล่าวว่าการบุกจับผู้อพยพกลุ่มแรกจะมุ่งเน้นผู้ต้องสงสัยในคดีอาชญากรรม แต่โทมัสโฮแมนผู้คุมชายแดนคนใหม่กล่าวว่าสิ่งนี้เพิ่งแค่เริ่มต้นเท่านั้นค่ะ
As the aperture opens up beyond criminals, you're going to see more arrests. I made it clear, if you're in the country legally, you're not off the table.
โทมัสโฮแมนกล่าวว่าเมื่อเปิดช่องทางที่นอกเหนือจากกลุ่มอาชญากร คุณจะได้เห็นการจับกุมที่มากขึ้น ผมพูดตรงนี้เลยว่าหากคุณอยู่ในประเทศนี้อย่างผิดกฎหมาย คุณจะไม่มีทางรอด เจมส์มิลเลอร์ชาวเมืองเบเกอร์สฟิลด์กล่าวว่าการเนรเทศผู้อพยพอาจทำให้เกิดการขาดแคลนคนงานในสวนที่นี่ก็จริง แต่เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองต้องมีหน้าที่บังคับใช้กฎหมายเช่นกัน
I think it's misleading when it was interpreted that they were going to raid the schools. So they have a job to do.
มิลเลอร์กล่าวกับ
And that they should
VOA ว่าผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เข้าใจกัน ผิดเมื่อเรื่องนี้ถูกตีความไปว่าพวกเขาบุกค้นโรงเรียน
probably so.
พวกเขามีหน้าที่ต้องปฏิบัติตามกฎหมาย และพวกเขาควรต้องทำ ส่วนเรื่องนี้จะกระทบกับพวกเราหรือไม่ ก็อาจจะเป็นเช่นนั้น ด้าน JP Avalos ชาวเมืองเบเกอร์สฟิลด์อีกรายมองว่าผลกระทบทางเศรษฐกิจจากนโยบายปราบปรามผู้อพยพผิดกฎหมายอาจเกิดขึ้นอย่างมีนัยสำคัญค่ะ
We'll see 2-3 months time where when the Latinos and you guys, when this happens and they kick them out, let's see where your food costs are.
อวาลอสกล่าวกับ VOA ว่าเราจะได้เห็นในอีก 2-3 เดือนต่อจากนี้ เมื่อคนเชื้อสายลาตินถูกขับออกไป เราจะได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับต้นทุนราคาอาหารและหนทางที่คุณจะได้สิ่งเหล่านั้นมา ในเขตปกครองเวนทูราเคาน์ตี้ที่อยู่ใกล้เคียงเมืองเบเกอร์สฟิลด์เริ่มเห็นการบุกค้นตามกฎหมายคนเข้าเมืองของคณะทำงานชุดใหม่เช่นกันนะคะ โดยคนงานในพื้นที่การเกษตรมากกว่า 80% ที่นี่เป็นผู้อพยพที่ไม่มีเอกสารเข้าเมืองตามกฎหมาย อ้างอิงจากองค์กรไม่แสวงผลกำไร Farm Bureau of Ventura County
If we have mass deportation and we lose the labor force that harvests, there will be a lower supply
มอรีนแม็กไกวร์ผู้บริหารองค์กร
of food.
Farm Bureau of Ventura County กล่าวกับ VOA ว่าหากเรามีการเนรเทศผู้อพยพขนาดใหญ่ และเราสูญเสียกำลังแรงงานภาคการเกษตร จะกระทบต่อปริมาณอาหารที่ลดลง ร้านค้าต่างๆ จะแข่งขันแย่งผลผลิตที่มีอยู่อย่างจำกัด และดันราคาอาหารให้สูงขึ้นอเลฮันดรากล่าวว่าเธอได้กลับไปทำงานเก็บแครอทในอีก 2-3 วันหลังจากการบุกจับผู้อพยพในช่วงที่ผ่านมาแต่เธอและลูกชายที่เกิดในสหรัฐต้องเก็บเนื้อเก็บตัวไม่ออกไปไหน ด้วยความหวังว่าจะสามารถหลีกหนีเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองได้ค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณนิติการในเรื่องของผลกระทบจากนโยบายต่างๆของสหรัฐอีกประเด็นหนึ่งที่ถูกจับตาดูก็คือเรื่องของภาวะเศรษฐกิจนะครับเพราะว่าธุรกิจร้านอาหารในสหรัฐกำลังพยายามรับมือกับสถานการณ์ราคาไข่แพงเป็นประวัติการณ์ครับขณะที่ยอดขายอาหารเช้าที่มีไข่เป็นส่วนประกอบก็ขายดีอย่างต่อเนื่องจนทำให้มีผู้ตั้งคำถามว่าเป็นไปได้ไหมว่ากรณีนี้คือปัจจัยที่ทำให้ราคาไข่ในสหรัฐพุ่งไม่ยอมหยุดครับ รายงานข่าวเปิดเผยว่าเมนูอาหารเช้าเป็นรายการที่ขายดีอย่างมากตามร้านอาหารในสหรัฐครับเช่น First Watch ซึ่งเป็นหนึ่งในเชนร้านอาหารที่เน้นการเสิร์ฟอาหารเช้าอาหารกลางวันและเมนูบรันช์หรือว่าอาหารกลางวันอาหารเช้าควบกลางวันนะครับระบุว่ายอดขายของบริษัทเพิ่มขึ้นเกือบ4เท่าในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาจนอยู่ที่ระดับ570จานต่อวันขณะที่ Eggs Up Grill ขยายร้านอาหารสาขาจนมีถึง90แห่งใน9รัฐทางใต้ของประเทศเมื่อเริ่มต้นที่26แห่งในปี 2018 ขณะที่ Another Broken Egg Cafe ซึ่งเป็นเชนจากรัฐฟลอริดาก็เพิ่งฉลองเปิดร้านสาขาที่100ไปเมื่อปีที่แล้ว ข้อมูลจากเว็บไซต์ Review Yelp ระบุว่ามีธุรกิจอาหารเช้าและบรันช์เปิดทั่วสหรัฐในปีที่แล้วถึง 6,421 แห่ง ซึ่งเป็นอัตราการขยายตัวถึง 23% จากปี 2019 นะครับ ในช่วงเวลาปกติ ฟาร์มไข่ก็ไม่เคยมีปัญหาส่งผลผลิตให้ธุรกิจต่างๆที่ต้องการไข่ไม่ทันเลย แต่ว่าภาวะระบาดของไข้หวัดนกที่ทำให้ฟาร์มสัตว์ปีกต้องฆ่าไก่ ไก่งวงและสัตว์ปีกอื่นๆไปแล้วเกือบ 159 ล้านตัว ก็กลายมาเป็นปัจจัยทำให้อุปทานไข่ในสหรัฐตกฮวบพร้อมๆกับการพุ่งขึ้นของราคานะครับ ในเดือนมกราคมที่ผ่านมาราคาเฉลี่ยไข่ไก่ในสหรัฐพุ่งแตะสถิติใหม่ที่โหลละ4เหรียญ95เซนต์หรือราว167บาทนะครับโดยยังไม่รวมภาษีนะครับถึงกระนั้นครับสิ่งที่ผู้สื่อข่าวระบุได้ก็คือความต้องการไข่ของร้านอาหารต่างๆเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนโดยข้อมูลจากบริษัทวิจัย Circana ชี้ว่าจำนวนลูกค้าที่ตบเท้าเดินเข้าร้านอาหารทั่วสหรัฐเพื่อรับประทานอาหารเช้าพุ่งขึ้นถึงระดับสูงสุดนับแต่ปี 2019 เป็นต้นมาแล้วครับ ทั้งนี้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับความต้องการไข่ของธุรกิจอาหารนี้ถือเป็นการพลิกกลับจากสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงที่มีการระบาดใหญ่ของโควิด -19 ที่ผู้บริโภคพยายามซื้อไข่มาเก็บไว้บริโภคที่บ้านแต่ร้านอาหารไม่ต้องการไข่มากมายเพราะว่าต้องปิดบริการไปหลายแห่งอ้างอิงจากข้อมูลของ Brian Ernest หัวหน้าทีมนักเศรษฐศาสตร์กลุ่มโปรตีนจากสัตว์ของโคแบงค์นะครับ ก่อนการระบาดของโควิด-19 จะส่งผลกระทบต่อความต้องการไข่ในสหรัฐและก่อนไข้หวัดนกจะกระทบต่ออุปทานไข่กระทรวงเกษตรของสหรัฐคาดการไว้ว่าคนอเมริกันจะบริโภคไข่มากถึง ระบุว่า ข้อมูลสูงสุดในปี 2023 ชี้ว่าคนหนึ่งคนในสหรัฐบริโภคไข่ถึงปีละ 249 ฟองเลยทีเดียวนะครับนอกจากปัจจัยที่กล่าวมาข้างต้นแล้วกระแสรณรงค์สิทธิสัตว์ก็ทำให้ธุรกิจอาหารหลายแห่งหันมาเลือกใช้ไข่ที่มาจากไก่ที่เลี้ยงในระบบเปิดด้วยประเด็นราคาไข่แพงนั้นก็เป็นปัญหาหนักที่สุดสำหรับร้านอาหารต่างๆนะครับโดยตัวเลขเฉลี่ยของราคาไข่ที่ขายส่งนะครับพุ่งแตะถึง 7.34 ดอลลาร์ต่อโหลหรือประมาณ247บาทเมื่อสัปดาห์ที่แล้วอ้างอิงข้อมูลจากกระทรวงเกษตรสหรัฐครับโดยตัวเลขนี้เขาบอกว่าสูงกว่าเมื่อต้นปีที่แล้วถึง 50% เลยครับคุณนิติการ
ค่ะไปดูอุบัติเหตุทางอากาศยานครั้งล่าสุดนะคะเกิดขึ้นที่แคนาดาค่ะมีรายงานผู้บาดเจ็บกว่า10รายนะคะจากเหตุการณ์ที่เครื่องบินลำหนึ่งของสายการบินเดลต้าแอร์ไลน์ที่เดินทางมาพร้อมกับผู้โดยสาร80ชีวิตนั้นพลิกหงายท้องหลังลงจอดที่สนามบินโทรอนโตเพียร์สันเมื่อวันจันทร์ค่ะ คลิปวิดีโอที่สถานีข่าว News Channel 3 Now เผยแพร่ออกมาแสดงให้เห็นว่าเครื่องบินของเดลต้าที่ประสบเหตุดังกล่าวอยู่ในสภาพหงายท้องบนพื้นรันเวย์ที่ถูกปกคลุมไปด้วยหิมะนะคะขณะที่มีคนค่อยๆเดินออกมาจากตัวเครื่องค่ะโดย AP รายงานผู้บาดเจ็บอย่างน้อย19รายนะคะขณะที่รอยเตอร์รายงานผู้บาดเจ็บอย่างน้อย18รายค่ะเจ้าหน้าที่แพทย์ปฏิบัติการฉุกเฉินในที่เกิดเหตุบอกกับผู้สื่อข่าวว่าหนึ่งในผู้ได้รับบาดเจ็บมีอาการสาหัสขณะที่เหลือมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยถึงปานกลาง องค์การบริหารการบินของรัฐบาลสหรัฐหรือ FAA รายงานว่ามีการระงับเที่ยวบินขาออกจากสนามบินโทรอนโตเพียร์สันเพราะเหตุการณ์นี้แล้วนะคะ ขณะที่สนามบินแห่งนี้ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของแคนาดา เผยว่าเที่ยวบินซึ่งประสบเหตุมีจุดหมายปลายทางไปยังนครมินนิอาโพลิส รัฐมินนิโซตารอยเตอร์ติดต่อไปยังคณะกรรมการด้านความปลอดภัยคมนาคมของแคนาดา ซึ่งเป็นหน่วยงานอิสระที่รับหน้าที่ตรวจสอบกรณีเครื่องบินตกนะคะ แต่ไม่ได้รับการตอบกลับก่อนจัดทำรายงานฉบับนี้ค่ะ ขณะที่สายการบินเดลต้าแอร์ไลน์รายงานด้วยว่ากำลังสืบหารายละเอียดเกี่ยวกับเหตุการณ์ดังกล่าวอยู่ค่ะ
ครับก็เป็นสถานการณ์ที่ต้องติดตามกันต่อไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ในส่วนของสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ สหรัฐก็กำลังเผชิญกับภัยธรรมชาติรุนแรงอีกครั้งตั้งแต่วันจันทร์นี้นะครับ เมื่อพายุหมุนขั้วโลกหรือ Polar Vortex เตรียมเข้าปกคลุมภาคกลางและภาคเหนือของสหรัฐบริเวณเทือกเขาร็อกกี้หลังจากที่พายุฤดูหนาวเพิ่งพัดถล่มภาคตะวันออกไปเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 10 คน และเกิดน้ำท่วมใหญ่ในหลายรัฐครับ นักอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่าหลายรัฐอาจเผชิญกับปรากฏการณ์พายุหมุนขั้วโลกเป็นครั้งที่ 10 ซึ่งหนาวเย็นที่สุดในฤดูหนาวนี้ เกิดจากลมหมุนที่ก่อตัวในแถบขั้วโลกเหนือเคลื่อนตัวลงมาทางใต้ปกคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่ของสหรัฐและยุโรปครับ สำนักงานสภาพอากาศแห่งชาติสหรัฐหรือว่า National Weather Service เตือนว่าจะเกิดสภาพอากาศหนาวเย็นที่เป็นอันตรายต่อชีวิตต่อเนื่องถึงวันอังคารนี้ โดยอุณหภูมิในรัฐมอนแทนาอาจลดลงถึงระดับลบ 42.7 องศาเซลเซียส และอาจต่ำลงถึงระดับลบ 51 องศาเซลเซียส เมื่อมีกระแสลมครับ หิมะและน้ำแข็งทำให้ถนนหลายสายในรัฐมิชิแกนไม่สามารถสัญจรได้ โดยทางรัฐมีคำเตือนต่อเนื่องจนถึงคืนวันจันทร์นี้ และตำรวจของรัฐมิชิแกนระบุว่าเกิดอุบัติเหตุแล้ว 114 ครั้งในวันอาทิตย์ในเขตนครดีทรอยต์ตั้งแต่หิมะเริ่มตกหนักเมื่อวันเสาร์เจ้าหน้าที่รัฐโคโลราโดรายงานว่ามีผู้เสียชีวิต 8 คนจากอุบัติเหตุทางรถยนต์นับตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมา พร้อมเตือนให้ผู้ขับขี่รถยนต์ใช้ความระมัดระวังในการเดินทาง เนื่องจากมีน้ำแข็งปกคลุมและมีการปิดถนนต่างๆ ขณะเดียวกันมีคำเตือนหิมะถล่มในหลายพื้นที่ของเทือกเขาร็อกกี้ตั้งแต่รัฐโคโลราโดไปถึงรัฐวอชิงตัน โดยที่รัฐยูทาห์มีอัตราความเสี่ยงสูงสุดครับ
ค่ะส่วนที่รัฐเคนตักกี้ผู้ว่าการรัฐแอนดี้เบเชียร์กล่าวว่ายอดผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ในช่วงสุดสัปดาห์นั้นเพิ่มเป็น 9 รายนะคะขณะที่มีประชาชนอย่างน้อย 1,000 คนติดค้างในพื้นที่น้ำท่วมและต้องการความช่วยเหลือเร่งด่วนค่ะทางการระบุว่าผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่ติดอยู่ในรถยนต์ที่ถูกน้ำท่วมนะคะรวมทั้งแม่และเด็ก 7 ขวบอีก 1 คนด้วยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์อนุมัติการประกาศภาวะฉุกเฉินที่รัฐเคนตักกี้และส่งความช่วยเหลือด้านการจัดการภัยพิบัติจากรัฐบาลกลางเข้าไปในพื้นที่ประสบภัยพื้นที่บางส่วนของรัฐเคนตักกี้และเทนเนสซีมีปริมาณฝนตกถึง 15 เซนติเมตรและมีการประกาศเตือนภัยน้ำท่วมที่รัฐเทนเนสซีเวสต์เวอร์จิเนียและอาร์คันซอและยังเกิดเหตุโคลนถล่มที่รัฐเวอร์จิเนียด้วยนะคะ สำนักงานสภาพอากาศในรัฐแอลาแบมายืนยันว่าเกิดพายุหมุนทอร์นาโดในเขตฮาวเคาน์ตี้สร้างความเสียหายต่อบ้านเรือนต้นไม้และสายไฟฟ้าแต่ไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บค่ะส่วนที่นครแอตแลนตารัฐจอร์เจียมีผู้เสียชีวิต1รายจากเหตุต้นไม้หักโค่นลงมาเพราะแรงพายุในวันอาทิตย์เจ้าหน้าที่เขตอัลเบมาลเคาน์ตี้ในรัฐเวอร์จิเนียรายงานว่ามีกระแสลมแรงทำให้ต้นไม้และสายไฟเสียหายและมีรายงานไฟฟ้าดับหลายพื้นที่ตั้งแต่จอร์เจียไปจนถึงนิวยอร์กค่ะ
ครับมาส่งท้ายวันนี้นะครับเกี่ยวกับนิทรรศการที่นำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับโลกใบนี้ให้ผู้สนใจได้เข้าใจถึงสถานการณ์ต่างๆรอบโลกที่เป็นอยู่และอาจทำให้เรามองเห็นภาพที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตได้นะครับคุณคมสันศรีธนบุญชัยมีรายเรื่องนี้จากอันเดรเซียคาชผู้สื่อข่าว VOA มานำเสนอครับ
สถาบันสมิธโซเนียนร่วมกับองค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติของสหรัฐหรือว่า NASA จัดแสดงนิทรรศการเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นบนโลกภายใต้ชื่อ NASA's Earth Information Center ซึ่งนำเสนอข้อมูลที่รวบรวมมาจากทั้งในอวกาศและภาคพื้นดิน จุดประสงค์เพื่อให้ผู้เยี่ยมชมเข้าใจถึงสถานะปัจจุบันโลกของเรา จุดรวมสายตาของนิทรรศการนี้คือ Hyper Wall ซึ่งเป็น video wall ที่มีความกว้าง 10 เมตร และสูง 3 เมตร โดยหน้าจอนี้จะคอยแสดงข้อมูลอธิบายถึงการเปลี่ยนแปลงของโลก และผู้จัดงานเชื่อว่าการเห็นรายละเอียดผ่านภาพเคลื่อนไหว จะช่วยให้ผู้ชมเข้าใจถึงปรากฏการณ์ต่างๆ ได้มากยิ่งขึ้น
Visualizations really
คาเรน เซนต์เจอร์แมน
can
ผู้อำนวยการกองวิทยาศาสตร์โลกของ
bring a much deeper understanding
NASA กล่าว ว่าการถ่ายทอดสิ่งที่เห็นจากอวกาศออกมาเป็นภาพ
of what we're seeing from space than
จะช่วยให้เราเข้าใจได้ลึกซึ้งได้ดียิ่งกว่าการอ่านรายงาน
so that's why we're using this tool.
ดังนั้นจึงเลือกใช้วิธีนี้ ข้อมูลจำนวนมหาศาลที่ทาง NASA รวบรวมจากดาวเทียมจำนวน 25 ดวงและเซ็นเซอร์ภาคพื้นดินอีกเป็นจำนวนมาก ถูกประมวลเป็นภาพเคลื่อนไหว ก่อนถูกใช้ขึ้นบน Hyperwall ตัวอย่างเช่น วิดีโอแสดงบริเวณของโลกที่มีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เข้มข้นมากที่สุด รวมถึงการติดตามความเปลี่ยนแปลงของมลพิษทางเสียงและแสงที่เกิดขึ้นบนโลกเป็นต้น
We're actually getting real-time data that accumulates.
เคิร์ก จอห์นสัน
As you see long-term patterns
ผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ธรรมชาติแห่งชาติสมิธโซเนียน เผยว่าเราได้รับข้อมูลแบบเรียลไทม์ที่ได้มาจากการเก็บสะสมข้อมูลอย่างต่อเนื่อง
And that's
ทำให้เรามองเห็นรูปแบบระยะยาว ซึ่งนำเสนอออกมาเป็นกราฟเส้นโค้งคีลิง ที่แสดงปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในบรรยากาศตลอด 64 ปีที่ผ่านมา จอห์นสันยังพูดด้วยความตื่นเต้นว่านี่เป็นหนึ่งในกราฟที่มีความน่าทึ่งที่สุดในวงการวิทยาศาสตร์ แม้ในชีวิตการทำงานนักวิทยาศาสตร์จะต้องเกี่ยวข้องกับข้อมูลจำนวนมากเป็นเรื่องปกติ แต่เมื่อข้อมูลถูกแปลงให้เป็นภาพ เหล่านักวิทยาศาสตร์ต่างรู้สึกตื่นตาตื่นใจกับสิ่งที่ได้เห็นในนิทรรศการนี้เช่นกัน
One of my favorite visualizations
เซนต์เจอร์แมนจาก
is the one that shows all of the ocean currents,
นาซาบอกว่า หนึ่งในการนำเสนอที่เธอชอบที่สุดคือภาพที่ แสดงกระแสน้ำใน
and that's
มหาสมุทรทั้งหมดและระบุสีของกระแสน้ำตามอุณหภูมิ
color-coded with temperature. That's because we are an ocean planet.
เพราะว่าโลกของเราเป็นดาวเคราะห์มหาสมุทรมีผืนน้ำเป็น
Oceans store the vast majority of the energy that comes in from the sun,
แหล่งกักเก็บพลังงานส่วนใหญ่ที่มา จากดวงอาทิตย์ ขณะที่กระแส น้ำที่พัดผ่านอย่าง ช้าๆ
and those
ทำหน้าที่เคลื่อนย้ายความร้อนไป
slow meandering currents move that
ทั่วทั้งโลก เธอ อธิบายด้วยว่า ปรากฏการณ์นี้ทำให้สิ่งมีชีวิตบนโลก
all around the planet. That's what makes life possible.
สามารถดำรงอยู่ได้
Everybody on planet Earth
ทางด้านบิลเนล สันผู้บริหารจาก
can become co-stewards
NASA เชื่อว่าทุกคนสามารถช่วยดูแลและปกป้องโลกและเขามองว่าโครงการนี้มีคุณค่าด้านการศึกษาอย่างมาก
of preserving this beautiful, colorful creation
พร้อมแสดงความหวังว่าจะ สร้างแรงบันดาล
that is suspended in the middle of nothing.
ใจต่อผู้ชมให้ตระหนักถึงบทบาทในการดูแลโลกใบนี้
That
นิทรรศการ NASA's Earth Information Center นะครับจะจัดแสดงที่พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ธรรมชาติแห่งชาติสมิธโซเนียนกรุงวอชิงตัน โดยจะเปิดให้บุคคลทั่วไปเข้าชมแบบไม่เสียค่าใช้จ่ายไปจนถึงสิ้นปี 2028 ผมคมสัน ศรีธนวิบุญชัย VOA รายงาน
ขอบคุณครับคุณคมสันและทั้งหมดนี้คือรายการข่าวสดสายตรงจาก VOA Thai ครับผมนพรัชชัยเฉลิมมงคล
ดิฉันนิติการกำลังวัน
ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณนพรัตน์คุณนีธิการค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ข่าวเราแน่นมากเลยครับ
โอ้ฟัง แน่นๆเลยฉันเห็นคุณนพรัตน์พยายามจะให้เราได้ รับรู้เรื่องราวอย่างครบถ้วนในเวลาอันกระชับรวดเร็ว เห็นความพยายามเลยค่ะแล้วก็ได้เห็นภาพสุดท้ายแล้วก็ได้ยินเรื่องราวสุดท้าย
อืม
นึกอิจฉาคนที่ได้ไปพิพิธภัณฑ์สมิธโซเนียน
ครับ
ไม่แน่ใจว่าภาพเหล่านี้มันจะเผยแพร่ไปให้ เด็กและเยาวชนคนรุ่นใหม่หรือชาวโลกได้เรียนรู้ภาพมหัศจรรย์เหล่านี้ร่วมกันไหมคะของนาซา
เขายังไม่ได้มีรายละเอียดนะครับว่าจะไปขึ้นเว็บไซต์เปิดให้กับผู้ที่สนใจแต่ไม่สามารถเดินทางมากรุง
ค่ะ
ข้อมูลที่รวบรวมมาจากทั้ง
วอชิงตันได้ดูหรือเปล่า ก็คงจะต้อง ดูว่ามีโอกาสมาแถวนี้กันบ้างไหมและอาจจะมีคนนำเสนอต่อ่ไปเพราะเขาเปิดเทศกาลนี้ก็เป็นปีนะฮะเพื่อให้ทุกคนได้มาชมได้นะครับ
ใช แต่ถ้ามีใครไม่มีโอกาสชมก็ติดตามผ่านทาง
ค่ะ
VOA ไทยได้นะคะ
อืม
แล้วก็จะมี ชิ้นรายงานนี้เผยแพร่ทางเว็บไซต์แล้วก็โซเชียลมีเดียของเราค่ะ
ใช่คนที่ชอบอย่างเด็กกระตุ้น